ไหว้สารทจีนกันนะคะทุกคน ก็จะต้องมีผลไม้5อย่างนะคะ แล้วก็เส้นหมี่ซั่วนะคะ ความหมายก็คืออายุยืนยาวเหมือนเส้นหมี่นะคะ ใส่ผักผลไม้ใส่ เนื้อสัตว์ใส่เต้าหู้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น กุ้งผัดแตงก็จะมีกุ้ง แชบ๊วยตัวใหญ่ๆ ผัดนุ่มๆนะคะ หวานๆ เค็มๆหวานๆ3รส อันนี้ปลานึ่งนะคะ ปลานึ่งซีอิ๊ว อันนี้เรียกต้มหูจกหรือต้มฟองเต้าหู้กระดูกหมูอ่อนนะคะ ภาษาจีนก็เรียกว่าต้มหูจก สูตรกวางตุ้งนะคะ อันนี้ก็หยวกแปงอันนี้ก็สูตรกวางตุ้งเหมือนกัน เป็นหมูสับปลาเค็ม จะเป็นปลาอินทรีเค็มวางข้างบนแล้วเอาไปนึ่งนะคะ เนื้อหมูก็จะเป็น3ชั้น4ชั้นสับอยู่ข้างบน ข้างล่างก็จะ เป็นหมูสับ ข้างบนก็จะเป็น ปลาอินทรีเค็มวางนะคะ แล้วก็โรยด้วย ขิง ซึ่งช่วงนี้ต้องกินขิงกันเยอะๆนะคะ ไล่โควิด ไล่หวัด โรยด้วยต้นหอม รสชาติก็จะ ออก เค็มพอดีพอดีกลมกล่อม รสของหมูกับปลาเค็มเข้ากันอร่อยมาก ตามด้วยขนมเข่งขนมเทียนจะได้มีเงินเป็นเข่งอย่างนี้นะคะ มีข้าวให้บรรพบุรุษ แล้วก็มีชา5ถ้วยเหล้าจากขวดนะคะรินไว้5ถ้วยให้บรรพบุรุษ แล้วก็เงินสำหรับส่งไป ให้ท่านนะคะ กระดาษเงินกระดาษทอง อันนี้ก็ทองแท่งนะคะ ส่งไปให้ท่านเช่นกันบรรพบุรุษได้รับ อันนี้ก็เงินเป็นปึกๆนะคะ อันนี้เท่าไหร่50ล้านนะคะ ขอให้ทุกคนรวย ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บปราศจากโควิดนะคะ บรรพบุรุษคุ้มครองทุกคนนะคะรวยๆเฮงๆกันทั่วหน้านะคะ ลาด้วยภาพ ของการไหว้เจ้าวัน ไหว้สารทจีนนะคะ ไหว้บรรพบุรุษค่ะ สาธุ คลาดแคล้วปลอดภัยมีแต่ความเจริญก้าวหน้าทุกคนนะคะ เอาบุญมาฝากค่ะ สาธุค่ะ
จับกุมกลุ่มวัยรุ่นติดอาวุธที่ปักหลักปะทะกับเจ้าหน้าที่ตรงนี้ค่ะ เลยทำให้มวลชนวัยรุ่นถอยร่นกลับไปที่สามเหลี่ยมดินแดงอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ไหว้สารทจีนนะคะ
ตำรวจเนี่ยจับได้ 4 คนด้วยกันเป็นเยาวชนหมดเลย
แล้วก็ตรงนี้ด้วยของร้าน
2 ทุ่ม 45 นาทีวัยรุ่นก็เริ่ม
ไหว้สารทจีนของร้านค่ะ เฮงๆรวยๆกันทั่วหน้านะคะ วันนี้วันสารทจีนวันดีฤกษ์ดียามดีนะคะไหว้เจ้ากันค่ะ อากงอาม่าคุ้มครองทุกคนนะคะ สุขสันต์วันสารทจีนค่ะ
บาดเจ็บ 18 คนตำรวจความ
ความสุขความ
นาย ถูกสะเก็ดระเบิดไปป์บอมที่ฝั่งผู้ชุมนุมโยนใส่เจ้าหน้าที่ ยังไม่สามารถระบุได้ว่าสถานการณ์จะสิ้นสุดเมื่อไหร่ แต่ยืนยันตำรวจจะใช้ กฎหมายและปฏิบัติตามยุทธวิธีในกรอบเพื่อให้ลดผลกระทบต่อประชาชนโดยรอบ
ไหว้บรรพบุรุษปู่ย่าตายายนะคะวันสารทจีนค่ะเฮงๆรวยๆกันทั่วหน้าทุกคนนะคะสาธุค่ะ
มากที่สุดนะคะ แต่ว่ากรณีที่กลุ่มผู้ชุมนุมใช้ระเบิดลักษณะพันด้วยเทปกาวสีดำ ที่เรียกกันว่าไปป์บอมเนี่ยนะคะแล้วปาใส่เจ้าหน้าที่
สุขสันต์วันสารทจีนค่ะ
และมีบางส่วนตกลงพื้น ตำรวจ